สวัสดีตอนเช้าทุกท่านค่ะ คลิปนี้กี้พามาฟังพยากรณ์อากาศประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลอันดามัน อ่าวไทย และทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ซึ่งจะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ส่วนภาคใต้และอ่าวไทยมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ เรามาดูจังหวัดที่จะต้องระมัดระวังในวันนี้ ภาคเหนือนะคะ ระวังฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงอาจจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวันได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก ภาคกลางจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง เน้นที่ราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี และอยุธยา ภาคอีสานจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน มีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง เน้นที่เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี ขอนแก่น สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน จะมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง เน้นที่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่กระบี่ ตรัง และสตูล ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนฟ้าคะนองค่ะ เน้นที่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองนะคะ และมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน คลิปนี้กี้ขอลาไปก่อน ระมัดระวังในส่วนของฝนตกหนักและลมกระโชกแรงจ้า บ๊ายบาย